กำลังเลือกโปรแกรมเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกอยู่ใช่ไหมครับ ผมเขียนอธิบายรายละเอียดไว้ครบเลยนะครับ มีทั้งหมด 4 โปรแกรม เพื่อนๆสามารถเข้าไปคลิกดูรายละเอียดแต่ละโปรแกรมได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีคำอธิบายทั้งหมดเลยทั้งคุณสมบัตินะครับ ขั้นตอนการทำงานรวมถึงการดูแลหลังการขายนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากอ่านอะไรยาวๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังผมอธิบายคร่าวๆนะครับ จะได้เลือกโปรแกรมที่เหมาะกับการใช้งานหรือความต้องการของเพื่อนๆได้นะครับ อันดับแรกเรามาดูเรื่องการจัดโปรแกรมราคาก่อนนะครับ มันก็มีองค์ประกอบอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือเรื่องการเตรียมผิวนะครับ คุณสมบัติน้ำยาว่าจะใช้คุณภาพสูงขนาดไหน แล้วก็การดูแลหลังการขายว่าจะเอาสุดขนาดไหนนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาเนี่ย ลงไปด้านล่างก่อนนะครับ จะมีคลิปอธิบายเกี่ยวกับการเตรียมผิวแบบปรับผิวส้มนะครับ แล้วก็การดูแลหลังการขายว่าระหว่างการทำทรีทเมนต์กับการ recoat เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องโปรแกรมบริการกันบ้างนะครับ เรามีทั้งหมด 4 โปรแกรมนะครับ 2 โปรแกรมแรกเนี่ยจะไม่ปรับผิวส้มนะฮะ สังเกตเนี่ยสีเขียวๆสีส้มๆนี่จะไม่ได้ปรับผิวส้มนะครับ แล้วก็ 2 โปรแกรมสุดท้ายจะเป็นโปรแกรมที่เราปรับผิวส้มนะครับ Gloss Ceramic Graphene ก็ Premium Super Resin นะครับ ผมอธิบายเทคนิคการเลือกโปรแกรมคร่าวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่ผมแจ้งได้เลยนะครับ โปรแกรมแรกสำหรับโปรแกรม Ceramic 9H นะครับเจ้าสีเขียวๆอยู่ตัวนี้นะฮะ เหมาะกับเพื่อนๆที่อยากจะ save cost นะครับ จริงๆเนี่ยต้องชี้ว่าเพื่อนๆที่จะเอาคุ้มค่าเลยก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถเก่านะครับ สามารถเอามาบิ้วสีใหม่แล้วมาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกไปประกัน 1 ปีกลับไปด้วยนะครับ ราคาไม่แพงเลยเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับโปรแกรมที่ 2 ก็คือสีส้มๆนะฮะ 9.5H โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมเนี้ยต้องแนะนำว่าสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะใช้งานหนัก ไม่ได้เน้นว่าจะไว้โชว์อะไรนะฮะ แต่ว่าใช้งานหนักแล้วต้องการการดูแลหลังการขายที่ทั่วถึง มีการเคลือบซ้ำนะครับ มีการเคลมชิ้นงานไม่จำกัดนะครับ ตัวนี้ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้นนะครับ โปรแกรมที่ 3 นะครับ Graphene High Gloss ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ โปรแกรมนี้มีการขัดปรับผิวส้มให้ด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยฮะทำให้เป็นมีมิติเป็นกระจกแบบนี้นะครับ ก่อนเคลือบเซรามิก Graphene High Gloss นะครับ 10H ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ การปกป้องโปรแกรมนี้ดียังไง ก็คือว่าเราเรียกว่า oleophobic effect นะครับ ก็คือสามารถทนมลภาวะได้ดีมาก ทนต่อพวกคราบยางมะตอยคราบแมลงนะครับ ยางไม้หรือมูลนกต่างๆ ได้ดีเยี่ยมนะครับ ตัว Graphene High Gloss ตัวนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เริ่มต้นหมื่นต้นๆนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยผิวส้มเนี่ยเรารับประกันด้วยนะครับ เวลามีกรณีที่เคลมสีใหม่เนี่ยเราการปรับให้ใหม่เคลือบให้ใหม่ด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่เน้นเงาเน้นสวยนะครับ แล้วก็ทนด้วย มาที่โปรแกรมสุดท้ายนะครับ Premium Super Resin นะครับ โปรแกรมนี้ต้องบอกว่าถือว่าสุดทุกอย่างนะครับ เป็นเทคโนโลยีเป็น self healing สามารถฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเองนะครับ การเตรียมผิวก็ขัดปรับผิวส้มเหมือนกัน รับประกันผิวส้มด้วยนะครับ การดูแลหลังการขายก็มีการเคลือบซ้ำให้ใหม่ตลอดนะครับ อันนี้ก็คือต้องการความสุดทุกอย่าง รวมถึงภายในเรามีเคลือบภายในพรีเมียมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ 20,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการปกป้องแบบครบวงจรหน่อยก็เลือกเป็น Super Resin ได้นะครับเอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังคร่าวๆอย่างนี้แล้วครับมีความต้องการแบบไหนเนี่ยก็สามารถลงไปดูตามโปรแกรมที่แนะนำได้เลยนะครับตามสีที่ผมได้ขึ้นให้ดูแล้วนะฮะหรือถ้าดูแล้วยังลังเลไม่รู้ว่าตัวเองใช้งานแบบไหนมีความต้องการแบบไหนคลิกด้านขวาแล้วครับสายด่วนโทรหาผมโดยตรงได้เลยนะครับขอบคุณครับ